สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About j c กับส้มเปรียนังกิตยาสวัสดิ์ค่ะ ที่จะบอกเล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับบริษัท Joy and Coin Corporation นั่นเองค่ะ จากเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ส้มพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำว่าระบบ e-wallet ค่ะ ทั้งความหมายนะคะ และขั้นตอนในการเปิดใช้ศูนย์ระบบ e-wallet ค่ะ มาถึงครั้งนี้นะคะ เรามาดูการทดลองค่ะ ในการใช้งานระบบ e-wallet กันบ้างดีกว่าว่าสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาพูดถึงนะคะขั้นตอนในการใช้งานระบบ e-wallet กันบ้างดีกว่าค่ะ หลังจากเมื่อครั้งที่แล้วคุณผู้ชมนะคะจะได้ เอส เอ็ม เอส ไม่ว่าจะเป็น username แล้วก็ password ไปแล้วค่ะ ทีนี้ขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมคุณต้องเข้าไปล็อกอินในระบบ e-wallet ของเราก่อนค่ะ
โดยขั้นตอนแรกค่ะก็ต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ จากนั้นคุณผู้ชมค่ะก็ต้องกรอกรหัสค่ะทั้ง username แล้วก็ password ให้ถูกต้อง แล้วก็กรอกโค้ดนะคะตามข้อความด้านล่างให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ ซึ่งถ้าหากทำการกรอกรหัสอย่างใดอย่างหนึ่งผิดเกิน สาม ครั้ง ระบบค่ะจะทำการล็อกรหัส ให้คุณผู้ชมนะคะทำการติดต่อฝ่าย ไอ ที ค่ะ ซึ่งโทรเข้าไปได้ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สาม เจ็ด สาม สาม แปด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ ท่านจะได้รับข้อความทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ แจ้งว่ารหัสเข้าใช้ของท่านถูกล็อกนั่นเองค่ะ และเมื่อท่านนะคะเข้าสู่ระบบได้แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถใช้บริการสมัครสมาชิกให้กับผู้ที่สนใจได้แบบง่ายๆ เพียงแค่เข้าไปในส่วนของการสมัครสมาชิก ซึ่งระบบในส่วนของงานสมาชิกค่ะ ก็จะมีขั้นตอนในการสมัครนะคะ เข้าสู่ระบบดังนี้ค่ะ อย่างแรกค่ะ ให้คุณผู้ชมนะคะกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่อง โดยเฉพาะช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันค่ะ จากนั้นค่ะ เลือกสาขาที่ทางลูกค้าจะไปรับสินค้า ซึ่งในแต่ละสาขาในที่นี้เนี่ยจะแสดงเฉพาะสาขาของ Joy and Coin ค่ะ ไม่รวมสาขาของสมาชิกเองค่ะ แล้วอย่าลืมกรอกตรงช่องเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพื่อการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปให้สมาชิกใหม่ด้วยค่ะ ซึ่งตรงส่วนข้อมูลบัญชีนะคะ ก็ต้องกรอกข้อมูลบัญชีธนาคาร และก็ผู้รับผลประโยชน์ถ้ามี เลือกประเภทการสมัครสมาชิก กรณีที่ท่านสมัครเพียงศูนย์เดียวให้เลือกเป็นศูนย์ปกติค่ะและก็ต้องใส่รหัสสมาชิก และศูนย์ธุรกิจที่ต้องการต่อ และเลือกข้างที่จะต่อสายงาน มีให้เลือกทั้งซ้ายและขวา เมื่อกรอกครบถ้วนแล้วนะคะ คุณก็ต้องคลิกปุ่มบันทึกค่ะ เพื่อทำการบันทึกข้อมูล จากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็จะได้รับรหัส โอ ที พี Code ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ให้นำมากรอกเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนและคลิกที่ปุ่มตกลงค่ะ จากนั้นค่ะระบบก็จะแสดงหน้าจอยืนยันสมาชิกใหม่พร้อมกับรหัสสมาชิกและ เอส เอ็ม เอส ไปถึงสมาชิกใหม่ด้วย ซึ่งระบบค่ะจะตัดเงินจากบัญชีของท่านออกไป สี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็นค่าสมาชิก พร้อมกับเพิ่มใบสั่งซื้อ ซึ่งภายในรายการใบสั่งซื้อค่ะ ก็จะแถมหยงเหิงขวดเล็กเข้าไปในระบบด้วยค่ะ
ซึ่งสมาชิกใหม่นะคะที่สมัครทางระบบ e-wallet ของเราค่ะ ก็จะขึ้นต้นด้วยตัวอักษร B ค่ะ เมื่อนำรหัสสมาชิกนะคะ มาเช็คสายงานที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ก็จะปรากฏสายงานที่ต่อเอาไว้พร้อมกับรายการสั่งซื้อสินค้านั่นเองค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับระบบ e-wallet ของเราเรียกได้ว่าสะดวกสบายใช่ไหมคะ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ เรียกว่าสำหรับใครที่สนใจคุณสามารถที่จะช่วยให้เขาสมัครสมาชิกได้ในทันทีในเดี๋ยวนั้นกับระบบ e-wallet ของเรานั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ระบบ e-wallet เนี่ยมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง แต่ว่าจะมีอะไรอีกบ้างต้องติดตามครั้งหน้ากับรายการ All About เจ ซี กับส้มนะคะ วันนี้ส้มต้องลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้ากับรายการ All About เจ ซี ทางช่อง เจ ซี ที วี สวัสดีค่ะ